หลังจากที่เกิดวิกฤตระหว่างรัสเซียและยูเครนก็ทำให้ราคาพลังงานนั้นผันผวน และราคานั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากเลยนะครับที่ลำบากมากเป็นพิเศษก็เห็นจะเป็นประเทศในกลุ่มยุโรปนะฮะล่าสุดมีนโยบายออกมาจากรัฐบาลฝรั่งเศสให้ประหยัดพลังงานนะครับสองมาตรการใหญ่ๆครับหนึ่งก็คือห้ามเปิดไฟที่ป้ายโฆษณาในยามค่ำคืนและ2ห้ามเปิดประตูในขณะที่เปิดเครื่องปรับอากาศหรือว่าฮีเตอร์นะครับถ้าหากว่าใครฝ่าฝืนแล้วก็อาจจะถูกปรับเป็นเงินมากกว่า750 ยูโรเลยนะครับ คุณอัญญาส ปานิเย รูนาเชท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานฝรั่งเศสได้ประกาศข้อกำหนดนะครับที่จะมีผลบังคับใช้กับร้านค้าที่เปิดเครื่องปรับอากาศต้องปิดประตูนะฮะและห้ามมีโฆษณาที่มีไฟส่องสว่างในช่วงเช้ามืดครับ ท่านอัญญาสได้กล่าวนะครับว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าดิฉันจะออกข้อกำหนด2ข้อนะโดยข้อแรกก็คือระหว่างเวลา 1 นาฬิกาถึงเวลา 6 นาฬิกาไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่หรือเมืองเล็กก็ตามนะครับยกเว้นสนามบินและสถานีรถไฟและข้อที่2คือห้ามไม่ให้ร้านค้าเปิดประตูในขณะที่เปิดเครื่องปรับอากาศหรือเครื่องทำความร้อนครับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานได้ระบุนะครับว่าร้านค้าที่ปิดประตูในขณะที่เปิดเครื่องปรับอากาศจะสามารถลดค่าไฟได้ถึง20%และค่าปรับสำหรับโฆษณาที่ใช้ป้ายไฟนั้นจะมีค่าปรับสูงถึง 1,500 ยูโรนะครับ ทางสำนักข่าวซินขวาได้รายงานเพิ่มครับว่าท่านเอ็มมานูเอลมาครองประธานาธิบดีฝรั่งเศสนั้นได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับว่าชาวฝรั่งเศสจะต้องลดการใช้พลังงานลงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับปัญหาขาดแคลนพลังงานที่อาจเกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตสงครามรัสเซียและยูเครนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงศ์นำศิริกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ